เดี๋ยวพาไปดูข้างในรถของหนูนะคะทุกคนอันนี้คือแบตแบตนี่เขาน้อยนะคะแล้วก็ชาร์จอยู่นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแบตเป็นตัวชาร์จที่ชาร์จตัวนั้นนะคะนี่มันใช้ได้เพรอะสิบสองโวลต์เหมือนกันนะคะพี่พี mm hmm. เห็นผลที่เราเลือกสิบสองโวลต์มาเพราะว่าเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นสิบสองโวลต์ในรถเราก็เลยใช้ที่ชาร์จแบบเป็นสิบสองโวลต์นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นแอร์ของเราแอร์เรามีอยู่แล้วนะคะเราก็ติดตั้งพร้อมนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวแปลงไฟ แปลงไฟสิบสองโวลต์ให้เป็นสองร้อยยี่สิบนะคะเป็นไฟบ้านนี่แล้วก็เราก็จะมาดีไอวตัวผ้าม่านบางทีผ้าม่านที่เราจะสั่งเขาไม่มีขนาดตามที่เราต้องการนะคะพี่พีเพราะว่าขนาดปกติของผ้าม่านก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ประมาณเนี้ยนี่อันนี้คือเรามีผ้าม่านเรามีเรามีอันนี้อยู่แล้วเขาให้มานะคะแต่มันเป็นผืนเดียวนุก็เลยตัดครึ่งตัดครึ่งแล้วก็เย็บนี่เย็บแบบนี้นะคะเย็บแบบง่ายๆเลย งานงานที่หนูเย็บได้นี่ค่ะเย็บแบบนี้แล้วก็ําทเป็นผ้าม่านนะคะนี่อันนี้ก็เป็นผ้าห่มของหนูเองตัดผ้าห่มครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนครึ่งกว่ากว่านี่ได้ประมาณนี้อันนั้นก็จะเป็นผ้าห่มทั้งผืนเลยนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นเชือกเชือกเขียวก้เสื้อเขียวมั้งเ,เชือกว่าวนะคะทุกคนเชือกว่าวหลานเชือกว่าวนะคะนี่เอามาขึงนะคะพี่ๆเพราะว่า ตรงนี้เขาจะเป็นแบบนี้แล้วเขาก็จะตกมาตรงนี้มันไม่ไม่เข้ารูปแล้วก็เอาตัวนี้มาขังไว้ไเออมาขังไว้ก่อดนะคะนี่อันนี้คืออันนี้คือ DIY ใช้นอนนะคะหนูนอนทุกวันนะคะเรานอนในรถนะคะทุกคนนี่เตียงเราก็เป็นเตียงอีเกียนะคะพี่ๆขยับได้เป็นปรับเป็นนั่งได้นะคะนี่เป็นเตียงเออถ้าถ้าจะแพงก็เนี่ยคะ่ะเตียงนี่แหละแพงอันนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะคะตอนนี้คือเรามีอยู่แล้ว พวกแบบพวกอะไรคือหนูมีทุกอย่างอยู่แล้วนะคะพี่พี่เนี่ยตัวพื้นก็ใช้ดีค่ะนี่ตัวพื้นใช้ดีเข้ามุมถ้าพี่จะเข้ามุมก็ไม่ต้องเอาพอดีเกินไปแล้วก็เว้นระยะประมาณหนึ่งได้แล้วก็ค่อยเอาพวกซิลิโคนนะคะยาลงไปนี่อันนี้เป็นพื้นวีลาบอร์ดนะคะนี่เขาก็ทนทานนะคะทุกคนหนูแปดสิบสิบแปดสิบโลก็ได้ปกตินะคะนี่แต่ว่าตรงนั้นก็ทําปิดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือชาร์จแบตไว้นะคะเราก็จะมาดี Y ของที่เรามีอยู่นะคะใช้ได้ไปก่อนเผื่อเราเจอแล้วค่อยซื้อมาใหม่นะคะทุกคนนี่ใช้ทึบดีแต่ว่าตอนนั้นอาจจะบางไปหน่อยเพราะว่าพ้าผมบางตัวนี้เป็นแบบ UV แบบนี้เลยอันนี้ก็ใช้ดีค่ะนี่ล้วก็จะมาเข้ามุมแบบนี้นะคะนี่ก็จะมีตัวน็อตยึดไว้เนี่ยเพราะด้านในเขาก็จะไม่เห็นเรานี่<ะ>ก็จะเห็นเป็นผ้าล,ลาย อันนี้เป็น DIY แบบวาเขื่อนวาหลายแบบนะคะทุกคนดูดเป็นลายการ์ตูนนี่เป็นลายยูนิคอร์นนะคะเป็นพ้อห่มของเราเองนี่ช,ช่องนี้เราก็ยังไม่ได้มีอะไรปิด่นนะคะเขาเปิดไ้เหมือนเดิมอันนั้นก็จะเป็นตัวลองลองน้ํานะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีตัวพันเราก็ว่าเออตัวนี้มันดีกว่าเพราะาน้ํามันหยดลงก็ลงในขวดเลยลเราก็เอาไปทิ้งแล้วตัวที่มันเป็นสายของเขาเองก็มีอีกนะคะเนี่ยนี่ อันนี้ก็กำลังชาร์จโทรศัพท์อยู่นะคะแปลงไฟสิบสองนี่แหละคะ่ะไปใช้นะจ๊ะนี่นี่คือระบบต่อปลั๊กของแปลงไฟของเขาเขาก็จะมาร์กไว้นะคะพี่พี่ <c oughs> นี่รถของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะรถนอนเก็บที่นอนเรายังไม่ได้ดึงผ้าปูที่นอนนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราอยากให้เขากว้างขึ้นแล้วก็ค่อยขยับนะคะทุกคนขยับแล้วก็ขยับเข้าไปเขาก็จะเป็นโซฟาโซฟาปรับนอนนะคะ ถ้าใครซื้อแค่เตียงก็ได้นะคะพี่พี่นี่ใครซื้อแค่เตียงก็ได้ถ้าแบบเราอยากเอาที่นอนที่เป็นที่นอนพับๆนะคะที่นอนที่พับครึ่งอะไรเนี่ยใส่ได้เหมือนกันที่นอนได้ประมาณห้าฟุตได้ไหมเนี่ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เขาเขาค่อนข้างที่แบบว่าเราสามารถเขยืบได้เลยอืมเขาอาจจะนอนไม่สบายมีคนบอกว่านอนไม่สบายอืมสุดท้ายก็มาซื้อที่นอนตัวนี้เหมือนเดิมเพราะมันนุ่มนะคะแล้วก็จะปรับได้มันเป็น มันเป็นโซฟาปรับเขยับปุ๊บๆได้ในตามรูปของเขาเลยนะคะพี่พหรือว่าถ้าใครอยากทําเอง DIY เป็นที่นอนของตัวเองก็ได้นะคะพี่พี่แต่ว่าหนูยังไม่อยากทําไม่อยากบิวเราก็อยากเอาแบบนี้ขยับไปกว้างอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะทุกคนในใช่เราเผื่อเราจะได้ทําอะไรประมาณน,นั้นอีกเราก็ค่อยดูอีกทีนึงนะคะพี่พี่ว่าเราจะปรับปรุงไปในทางแบบไหนนะคะ ที่นอนของเราอาจจะเป็นแบบที่นอนบ้านๆน,นะคะไม่ใช่แบบหรูหราแบบเหมือนโรงแรม <c oughs> นะคะมาอัปเดตนะคะประมาณนี้พื้นเราก็สะอาดพื้นเพดานเราสะอาดขึ้นนะคะเราเอาโฟมทำความสะอาดมันสะอาดขึ้นเยอะนะคะพี่ๆนี่นี่ค่ะที่นอนของเราประมาณนี้เด้ออาจสีหลากหลายหลากสีแน่นะคะทุกคนคัลเลอร์ฟูลสีชมพูสีน้ำเงินสีฟ้านะคะสีเขียวนี่สีเทานะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆอะไรที่มีอยู่ก็เอามาใช้ก่อนนะคะพี่ๆปิดปกปิดได้เหมือนกันนะคะนี่ประมาณนี้เลยใช่ใช่เขาส่งมาไม่หมดนะคะสั่งแล้วแต่เขาน่าจะของไม่มีนะคะเขาก็เลยส่งพุงเป่าม,ามาหนูก็เลยไม่รับนะคะตัวป้ะม่านก็ได้แค่ตัวอะไรหรอเขาเรียกตัวใสาใยสายนี่เฉยๆนี่ก็เลยมา DIY เอาเองนะคะนี่ประมาณนี้นะคะพี่ๆ ชอบหมคะแบบนี้ชอบไหมนี่ค่ะลายยูนิคอร์นแบบนี้นะคะพี่พีอันนี้ไล่ไล่หมีบอนี่อันนีไลยหมีนะคะตอนนี้นลยคิตตี้นี่แล้วก็จะมีหลากหลายลายนะคะทุกคนไอ้ที่ไอ้ฟ้าเราก็ดูดีขึ้นมากนะคะทุกคนสะอาดมากเลยอันนี้คือห้องนอนนะคะนอนทุกวันนอนจริงๆนะคะ